ผีพยาบาท เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ตำบลสาวชะโงก อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา หรือที่เราเรียกกันว่าแปดริ้วนั่นเอง เมื่อประมาณหกสิบปีก่อน สาวลำดวนคนสวยแห่งทุ่งสาวชะโงก ริมฝั่งบางปะกง เธอเกิดในตระกูลชาวสวนที่มีฐานะดี บิดามีนาเกือบร้อยไร่ วัวควายนับสิบตัวทีเดียว แถมเรือนไม้สักหลังโตตระหง่าน ความที่เป็นสาวสวยรูปร่างสครานผิดกับสาวอื่นในทุ่งเดียวกัน จึงเป็นที่หลงไหลหมายปองของชายหนุ่มหลายคน ต่างก็เวียนแวะไปมาหาสู่ หมายที่จะได้ลำดวนมาเป็นคู่ครอง เธอเป็นคนที่มีน้ำใจใสสะอาด ชอบทำบุญสุนทานอีกด้วย บรรดาหนุ่มที่มาชอบพอที่ลำดวนให้ความสนิทสนมมากกว่าใครอื่น นั่นก็คือเจ้าทิพย์ คนหมู่บ้านเดียวกันนั่นเอง ทิพย์เป็นคนเรียบร้อย แม้ฐานะจะไม่สู้ดี แต่ขยันงาน หนัก ในคืนวันนั้น ขณะที่ลำดวนออกไปพบทิพย์ตามนัด และกำลังลังเล เสียงทิพย์เรียกเบาๆอยู่ทางเบื้องหลัง
ลำดวนจ้ะ พี่อยู่ทางนี้จ้ะ
อ๋อพี่ทิพย์ แหมให้ลำดวนคอยตั้งนานนึกว่าจะไม่มาซะละ
<laughs> สุดที่รักของคนยาก ชื่นใจ
อืม พี่ทิพย์เนี่ยทำปากหวานประเดี๋ยวเธอคงได้เจอดีหรอก
<laughs> หืม เจอดีอะไรเหรอ <laughs> แต่ว่าช่างมันเถอะ จะเจอดีหรือไม่ดีก็ช่างมัน พี่มีเรื่องสำคัญที่จะบอก ไม่รู้ว่าลำดวนจะโกรธพี่หรือเปล่า
พี่มีเรื่องอะไรก็บอกมาเถอะลำดวนอยู่นานนักเดี๋ยวคนบนเรือนจะสงสัยเอานะพี่
เออลำดวนจ้ะ พี่จะพูดกับลำดวนตามตรงเลยนะ เออ คือว่า พี่อยากจะขอให้ลำดวนไปอยู่กับพี่ซะในคืนนี้เลย
พี่ทิพย์
หืม
ทำไมใจร้อนนักล่ะจ๊ะลำดวนไม่รู้จะพูดกับพี่ยังไงอ่ะ
โอ้
มันมันเร็วเกินไปจ้ะ
พี่อยากอยู่ใกล้ลำดวน พี่อยากอยู่ใกล้จนใจจะขาดอยู่แล้ว
มันจะไม่มากไปหน่อยหรือว่าไอ้ทิพย์
ฮะ
อ๋อ
เออ ไอ้ทิดแกละ
อืมกูเองมึงจะทำไมอ่ะฮะ
เอ็งน่ะมันไม่มีมารยาท
<laughs>
แหมไม่เป็นผู้ดีซะบ้าง มาแอบฟังอยู่ได้
อืมข้าไม่ได้แอบฟังคนเดียวหรอกเว้ยเอ็งดูสิเห็นไหมน่ะไอ้ทิพย์ดูให้ทั่ว <laughs> ชายอีกสามคนโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆมันจะต้องมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจเกิดขึ้นแน่
ข้าจะอยู่ด้วย
ลำดวนตกใจทั้งที่เป็นห่วงคนรัก
พี่ทิพย์รีบหนีเถอะฉันไม่ไว้ใจคนพวกนี้แล้วล่ะ
อืมพวกเราดักมันไว้ก่อน
เอาเลยให้ดักมันไว้ดักมันไว้
<laughs> ไม่มีทางจะหนี จะหนีใช่ไหมอย่า <laughs> ไม่มีทางจะหนีไปได้
นี่ไปไปไปลำดวน รีบไปเร็วพี่จัดการพวกนี้ไปเองไม่ต้องห่วงพี่นะ
พี่ระวังตัวให้ดีนะลำดวนเป็นห่วง
เฮ้ยพวกมึงสามคนจัดการไอ้ทิพย์แล้วเว้ยกูจะตามอีลำดวนไปเอง ทิพย์มันรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันจึงได้เตรียมรับมือด้วยใจระทึกทั้งห่วงลำดวนก็ปานนั้นพอไอ้คนแรกถลำเข้ามาก็เจอกำปั้นครึ่งปากครึ่งจมูกทันที
นี่นะนี่
มันต่อยปากกู
ไอ้สิวะเอามึงเข้ามาเข้ามาสินี่นะเอาอีกที
ปากกูแตกเลย พออีกคนเข้ามาไอ้ทิพย์ก็เสือกมันเข้าไปปลายคางอีก
นี่นะ
มันถลันคว้างเหมือนกับนกปีกหัก
อ่าฮะนี่ ฮะเอานี่นะ
น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟเจ้าคนที่สามชักมีดออกมาจากเอวทันที
ฮะ อ่ะ เฮ้ย
เงามีดวาววับ ทิพย์จึงเสียท่ามันจะได้เขารู้สึกเสียวปลาบที่ทรวงอกและทรุดหวบลงด้วยความเจ็บปวดทรมาน
เล่นพี่ไหววะเฮ้ยจุ๊บ
พักหนึ่งก็แน่นิ่งไป กูต้องซ้ำมึงให้ตาย นะ
ว้าย
ฮะอีเวนมาซุ่มอยู่ตรงนี้เอง ปล่อยให้กูตามแทบแย่อืมแฟนมึงน่ะตายห่าไปแล้วตอนนี้มึงมาเป็นเมียกูดีกว่าเหรอ
โอ๊ยอย่านะอย่านะ ไอ้แก
นี่
กูไม่รักมึง
ไม่รักนะ
พวกมึงก็คนใจอำมหิตฆ่าได้กระทั่งคนมือเปล่าไม่มีทางสู้ทุย
เออ ใช่ก็กูรักมึงเนี่ยว่ะมึงไม่รักไม่สำคัญเว้ยแต่ว่าคืนนี้มึงต้องเป็นเมียกู
ไอ้ไรโอ๊ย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 
เสร็จกูแล้วมึงคราวนี้อืมกูจะลากมึงเข้าไปใต้พุ่มไม้นั้นแล้วก็ข่มขืนมึง มาตามมา
โอ๊ย โอ๊ย ต้องแก้แค้นพวกมึงไปดูไอ้ชาติชั่ว โอ๊ย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเองจะได้แก้แค้นมันทีละคนแน่ๆ เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันฝังไอ้ทิศเสร็จมันก็มาช่วยมึงอีกทีละคน <laughs> ตอนนี้กูก่อน
พวกนรกไอ้พวกนรก มึงจะต้องใช้กรรม
พอลูกพี่มันข่มขืนหนำใจมันก็ปล่อยให้ไอ้สามคนนั้นเวียนกันข่มขืนเธออย่างป่าเถื่อน
โอ๊ย โอ๊ยพวกสัตว์นรก
อ่า อ่า
มึงฆ่ากูแน่
แน่นอนกูจะต้องฆ่ามึง
อืมเป็นยังไงวะสบายใช่ไหมพวกเรา
เรียบร้อยจะเพหมาขอบใจมาก
อืม เอาละ
ที่ที่เพื่อแผ่
พวกมึงสำราญกันแล้วใช่ไหม
สำราญเสร็จเรียบร้อยคนละสาม
อ่า ตอนนี้ เอาละ มึงฟังนะ
เจ้าพี่
จัดการฝังอีลำดวน ฆ่ามันให้ตายแล้วฝังมันเลยนะ
จะ
ฝังมันไว้ที่กลางสวนนี่แหละ
ฮะ
แล้วก็กลบให้มันเรียบร้อยจากนั้นพวกมึงก็ลอยนวลไปไหนก็ได้รับรองไม่มีใครรู้เข้าใจเปล่า
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นสบายพี่ฉันจะทำตามที่พี่สั่งจ้ะพี่
ในที่สุด ลำดวนก็ถูกมันฝังอยู่ที่กลางสวนนั่น และพวกมันก็ลอยนวลอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้ แต่แล้วในคืนวันหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนเดือนหงายราวกับกลางวัน ไอ้เมฆกับไอ้หนอแล้วก็ไอ้เล็กก็ได้เจอดีขณะที่พวกมันกลับจากกินเหล้าที่บ้านไอ้แกละในตอนดึก
อืม เฮ้ยไอ้เนาะ
อืม
ไอ้เล็กเว้ย
ว่าไงวะ
เฮ้ย หมายมันชักหมื่นนะ
อืมอืม อืมเล่นเยอะ
เออ เอ็งดูให้ดีสิวะ ฮะ เห็นไหม
อืมไหนวะ
ผู้หญิงที่ไหนเลย เอเสือกมาแก้ผ้าฮะ ไม่อายผีสางเทวดา
อื
ไอ้ยืนแก้ผ้าตัวขาวพอเลย
ม นั่นสิพี่เมฆ
เอ๊ะตาฝาดเปล่าวะ
ข้า ก็กำลังจะพูดอยู่พอดีอ่ะ
อืม พวกเราลองไปถามมันดูสิ
อ่าใช่
แล้วใครมันลากมาข่มขืนหรือเปล่า <laughs> เพื่อเราจะได้สงเคราะห์มันให้หายเมาสักบ้าง <laughs> ฮะอ่า
มึงนี่หน้ามืดเลย
เฮ้ย ยังไม่หายยากเรื่องไอ้เปรตนะ อ๋อ มันกำลังฟิตเปรี้ยนะ <laughs> เพิ่งเสร็จมาหมัดหมาดไม่กี่วัน แล้วกันสิเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืม
พวกเราเดินเข้าไปหากันดูไหม
เออดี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 
ย่องไปข้างหลังให้ดีไว้
อืม ตาม
เอาไปไว้ นั่นนั่น นั่นร้องไห้ไว้
เออ อยู่ในชุดขาวซะด้วย
ใช่ใช่จริง
<laughs> นี่ น้องสาว <laughs> หันหน้ามาคุยกับพี่บ้างเป็นไร
นั่นสิหันมาหน่อยสิจ๊ะ
หันมาสิจ๊ะ
เอาแต่ร้องไห้โถ
พี่ทั้งสาม
อุ้ย
ทำไมเสียงอย่างนั้นวะ
พี่อยากเห็นหน้าฉันเลยจ้ะ
จะจะจะอยากเห็นสิจ๊ะ
หน้าฉันไม่สวยนะ
โถ
อยากเห็นจริงๆหรือเปล่า
แม่ อย่าอย่าอยากไม่อยากสิจ๊ะอยากเห็นหน้าสิ
หันก็ได้จ้ะ
หันมาทางนี้สิจ๊ะ
อืม
นี่ไงแล้วจ้ะ ฉันสวยไหม
โอ้
เอ๊ะ
โอ้
เอ๊ะ ทำไมตาถลนอย่างนั้น
โอ้
โอ้กลิ่นก็เหม็น
ไม่เอาแล้วโอ้ย
กลิ่นเหม็นผี
โอ้
ผีหลอก
ผีหลอกโอ้ย
ไปไหน
โอ้ย
กลับมาก่อนไอ้เมฆไอ้หนอก
โอ้ย
ไอ้เล็ก
มาพอแล้ว
นี่จะไปไหน ข้าดึงคอเองเองไปไม่ได้
ปล่อย ปล่อยค่ะ
โอ้ย ลำดวน
นี่ต้องบีบอย่างนี้ เป็นยังไง วันนี้เป็นวันตายของพวกมึงทุกคน
จากนั้นวิญญาณของไอ้เมฆกับไอ้หนอกก็ไปสู่นรก คอของมันหักหมุนได้รอบตาถลนเลือดออกจากปากจากจมูก ลิ้นห้อยหน้าสยดสยองมาก ไอ้เล็กพอได้สติก็วิ่งเพ่นกลับไปหาไอ้ทิดแกละเสียงร้องของมันไม่เป็นเสียงมนุษย์เลย
โอ้ยโอ้ยผีหลอกผีหลอกพี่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 แกพี่แกแกพี่พี่แกแกพี่ช่วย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 
หืมเอา อะไรวะ อะไรวะ ฮะ ช่วยอะไรไอ้เล็กฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพับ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 ผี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 หลอกผีหลอกโอ้ย
ผีใครที่ไหนวะ
โอ้ย
ฮะ
ผีผีผีแม่ลำดวน
ฮะ
ไอ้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 เมฆไอ้เนาะเสร็จไปสองคนแล้ว
เป็นไร
มันโดนบีบคอหมุน
บีบคอ
ตายไปแล้วพี่โอ้ยโอ้ยึ
อ๋อม งได้เพ่นมานี่ใช่ไหมล่ะ
โอ้ย จะเห็นมาบอกพี่อะสิโอ้ย
ไม่จริงมั้งผีสางที่ไหนว่าจะมีฮะ
ปะโถ แหมจริงๆนะพี่นะ
มันจะเฮี้ยนขนาดนั้นเยอะว่าเราฆ่ามันตายแล้วก็ฝังมันแล้วนี่นะฮะ
มาฝังอะไรแล้วมันคือมันนั่งขาวโพลนพวกเขาไม่รู้สามคนก็เข้าไปข้างหลังพอมันหันมาเท่านั้นนะพี่เพลงก็แนบเลยตาโบ
เออ
โอ้ย
ทางนั้นเอางี้ดีกว่าไว้เล็ก
เอาไงพี่
กูอยากจะเจอไว้ผีนี่ไหมว่ามันจะสู้กับนี่เห็นไหมมึงเห็นไหมดาบ
ฮะ อุ้ยเล่นดาบเลยอ่ะ
อ่าดาบคู่เลยเว้ย
โอ้โห
กูอยากจะรู้ถ้าเห็นผีแล้วกูจะเฉาะให้มึงดูมา
แม่
เดินมาไป
ฉันว่าฉันว่าอย่าดีกว่ามั้งอย่าเสี่ยงดีกว่าพี่
อืมน่ากูไม่เชื่อว่าผีมีจริงเว้ยกูว่ามึงเนี่ยตาฝาดเพราะกินเหล้ามากกว่า
อ้าว แหมไม่ฝาดนะพี่นะพี่จะสู้กับผีเหรอ
นะ อืม
พี่สู้ได้แน่นะงั้นพี่ออกหน้าฉันตามหลัง
อืม เออตกลงมาเดี๋ยวกูจะฟาดมันด้วยดาบนี่มาเปิดประตูออกไปเลย
โอ้ย อ๋อ เอา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่
โอ้ย
ฮะ ใคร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 
จะไปไหน ไอ้เล็ก
เออ โอ้ย
โอ้ย
อีลำดวน ไอ้ทิพย์
โอ้ย
ผีผีผีไอ้ทิพย์ผีอีลำดวน โหสิให้ข้าเถอะข้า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 ผิดไปแล้ว ข้าจะอุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้ไปไปที่ชอบเถอะ
โห
ไปที่ชอบเถอะ
สิเหรอ นี่นะโหสิ
ปล่อยจะบีบคอ
กูไม่ต้องการส่วนบุญของมึง <laughs> นี่หน่อย
ปล่อยปล่อยคอ ปล่อย ปล่อยอ่ะ ลูกพี่ก็ถูกบีบคอเหมือนกันนะ ข้าเหมือนกันวะ
พี่ทิพย์จ๋า วันนี้เราได้ล้างแค้นมันด้วยชีวิตสมแค้นที่มันทำกับเราแล้ว
ใช่แล้วจ้ะ
รุ่งเช้า ชาวบ้านต่างก็ได้โจทย์ขานกันเซ็งแซ่ถึงเหตุการณ์ที่ผีลำดวนและผีเจ้าทิพย์อาละวาดหักคอคนทั้งสี่คน